เดี๋ยวผมเฟดพี่เนมดีกว่า
อืม
เหี้ยโคตรแหลกเลยอ่ะ
ใครส่งบอลหนึ่งของเรา
เออ พี่ติ๊กส่งบอลพี่ติ๊กส่งบอล
ผม
โอเคครับ
กล่องพี่ติ๊กไว้ อะไม่เป็นไร
I am Nightmare I am Nightmare ส่งบอล
ได้ครับ
พี่มาอยู่แก๊งจิ๋มกับผมมา
เฮ้ย มีงี้ด้วยอะไรวะ
มีกี่คนแล้ววะแก๊งจิ
วิ
คนเดียวเนี่ยแหละเฟดพี่เนมละ จริงพี่มาอยู่กับผมดีกว่า
ลุงนั่งธานา
ไอ้นี่ให้ละ
ตัวลุงนั่ง
เฮ้ยเหี้ยโดนหลับเว้ย
ซองให้ซองให้
เดี๋ยวนะโดนหลับอ่ะ
ใบอยู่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 เครันกลางเครันกลางเครันกลาง
เฮ้ยโอ้โหตายเลย
รันบัฟให้รันบัฟให้รันบัฟให้
ปืน หลุดหลุดไปปืน
ขอบคุณครับพี่ติ๊ก5 วิบอลเกิดเนาะ
อืม
เฟดแล้วเฟดแล้วพี่เนมเฟดแล้วเฟดแล้ว ได้เหลืองพี่ได้เหลืองได้เหลืองพี่ติ๊กได้บอลยัง
กำลังเก็บบอลอยู่ โดนสั่งนั่งอยู่
แก้แล้วแก้แล้ว
ได้แล้ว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 
ผมตายผมตายพี่ผมตายผมตาย ขัดเหลืองไว้ก่อนขัดเหลืองไว้ก่อนเขาเอาเหลืองมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมกำลังไปเอา ไอ้นี่ผมกำลังไปเอาผมกำลังเอาฟ้าเอาฟ้าผมเอาฟ้าให้เอ้ยไปเอาฟ้ามาไปเอาฟ้ามาพี่หยิบแดงไปหยิบบอลมาเลยหยิบบอลมาเลย
หยิบแล้วครับหยิบแล้วโอเค
เฟดให้เฟดให้สไปซ์ มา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 
เฮ้ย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 
สวย
ธนา ธนาอยู่ข้างหลังธนาอยู่ข้างหลัง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยสไปซ์ยิงยิงเจเนเลยยิงเจเนไปเรื่อยๆสไปซ์
ตาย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 
ขัดกลางอยู่นะบอลตก
ยิงไปเลยยิงเจเนไปเลยสไปซ์พี่ซับให้
บอลเขาตกนะ
นั่งธานาลุงนั่งธานาไปแล้วลุงนั่งธานาไปแล้ว
เอาเหลืองเอาเหลืองเอาเหลือง
ใครก็ได้เหลืองมาหน่อย
เอาเหลืองแล้วเอาเหลืองแล้ว
โมเอลเข้าผมนะ โอ้ย
คนหลัง
วิสากับธนาเข้านะ
ไป
เดี๋ยวผมไปเอาเขียวให้พี่แป๊บนึง
ส่งบอลกลางส่งบอลกลาง
ขัดกลางไว้ก่อนขัดกลางไว้ก่อนขัดกลางไว้ก่อน
ส่งบอลกลางส่งบอลกลาง
ไม่มีใครเลย
กำลังส่งกำลังส่ง ผมกำลังส่งผมกำลังส่ง
ย้ายเขาส่งย้ายเขาส่งดูแลพี่ติ๊กด้วย
ส่งไม่ได้ว่ะติดว่ะ
โอ้โน
กลางครับฝนกับ ตายโทษทีตาย
จะลองส่งอีกทีนึงครับ
โอเคโอเค
ดึงแล้วพี่ติ๊กดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วพี่ไล่ชิวไว้อยู่พี่ไล่ชิวไว้อยู่
กำลังส่ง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 
โอเคโอเคโอเคส่งไปพี่ส่งไป
เข้าเข้าบอลแดง
เวลาส่งอะไรนะ
โอ้ยดูแลวิสาให้หน่อยดิวิสายิงอย่างเดียวเลยอะ
ยังอยู่นะ ฝนกลางครับ
ลบลบลบกลางแล้ว
วิสัท
เคลียร์วิสาให้หน่อยเคลียร์วิสาให้หน่อยสไปค์เคลียร์วิสาให้หน่อย
โต แค่ส่วนตรงกลางแก้ส่วนตรงกลางแก้ส่วนตรงกลางแล้ว
ส่งบอลได้นะ
พี่อะไรมาวะ
เข้าบอลฟ้านะ
ฝนวิ
เฮียวิดพื้นวิดพื้นรันบัฟให้รันบัฟให้รันบัฟให้เขาตกแล้วเขาตกแล้ว
อืม
ฟ้าตก
บอลกลางมา
กำลังเข้า
โอเคโอ
ส่งบอล
บอลแดง
เคโอเค
ส่งบอลส่งบอลส่งบอล
เฟสสไปค์เฟสสไปค์
ตาย
ส่งแล้วส่งแล้ว
ไอ้เหี้ยผมไม่เห็นพี่ติ๊กว่ะ เฟสพี่เนมเฟสพี่เนมเฟสพี่เนม ไอ้เหี้ยพี่เนมตาย
ไม่ได้เฟด
พี่อยู่ไกลเกินน่ะ
ฝนกลางครับฝนกลาง
ขอไลท์ชิวหน่อยขอไลท์ชิวหน่อยวาง
อะไรอยู่อะไรอยู่พี่อะไรอยู่อะไรอยู่
ไว้
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สดึงนั่นอยู่
เฟสพี่เนมเฟสพี่เนมไอ้เหี้ยเฟสไม่ทันเฟสพี่เจก็ได้วะ กู fade ใครไม่ได้เลยเฮีย fade สไปร์ละ fade ปืน fade ปืน fade ปืนแค่นั้นกลางพี่ติ๊กส่งบอลส่งบอล
ส่งบอลกลางส่งบอลกลาง
กล่องแล้วกล่องแล้วกล่องแล้ว
ส่งแล้วส่ง
โดมใครวะเนี่ย
ส่งให้ส่งให้ธนาเข้าธนาเข้าธนาเข้า
ธนาเข้าหลัง
ธนาเข้าธนาเข้าธนาเข้า ใบธนาใบธนา
ธนาตายแล้ว
เข้าบอลแดงนะเข้าบอลแดง
โอเคโอเคสวยสวย run buff ให้ run buff ให้
ครับ
run buff ให้ run buff ให้
จี้แดงอยู่ครับจี้แดง
ไลชิวอยู่ไลชิวอยู่แคลน
ลบกลางลบกลางลบกลาง
จะส่งบอลจะส่งบอลจะส่งบอลเดี๋ยว
อยู่แคลนอยู่แคลนอยู่แคลนอยู่
เจเจ
ส่งบอลจะส่ง
แล้ว
จี้
บอล
แล้วแล้ว
จี้บิกินให้กูหน่อย
fade ละ fade ละ fade ละ
แดงร่วงแดงร่วงแดงร่วง
fade พี่เนม fade พี่เนม fade พี่เนม fade พี่เนม
เอาเจเจเอาบิกินคนเดียวเลย
ไอ้เหี้ยบิดปืนอีกแล้วเหี้ย
ขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้
เอาเหรอเอาได้
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เพราะว่า
ไม่รู้อ่ะ
เหี้ยบิดปืนอย่างเงี้ย
ไม่มีใครอยู่กูก็วิทย์ไว้ก่อนละไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูขัดหน้าบ้านเลย
หรอ
run buff ให้ run buff ให้ run buff ให้
อื้อหือไม่ทันว่ะ
พี่เนมเดี๋ยว fade ให้เดี๋ยว fade ให้มามามาพี่
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไปไหน
เหี้ยพี่ติ๊กส่งบอลพี่พี่ส่งบอล
ไป
ดีบัฟที
พี่ส่งบอลเคลียร์แลนให้พี่
ไปจี้แดงครับ
ส่งแล้วส่ง
ไปแดงเลยไปเข้าเลยไปเข้าเลย
จี้แดงจี้แดงจี้แดง
ไอ้เหี้ย fade พี่เนมก่อนเหี้ยพี่เนมอยู่ไกลเกินที่ผายเฮ้ยกูวิ่งมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยตายไอ้สัส
โอ้เอาแดงไม่ลงเอาแดงไม่ลง
ไอ้เหี้ย
ได้ได้เดี๋ยวเอาให้
ไอ้ fade แล้ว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 
แดงมีกล่องนะกลับไปแล้ว
ส่วนกลางส่วนกลาง
กล่องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่กำลังไปช่วยพี่
แดงน่าจะล่วง
แดงร่วงแล้วแดงร่วง
แดงล่วงแล้วแดงล่วง
จี้แดงโอเคครับ
แล้วแดงร่วงแล้ว
เข้าหลังอยู่
กล่องแล้ว
เดี๋ยวกูเอานี่ให้ล่วงก่อน
เอ้ย run buff ให้ run buff run buff แล้ว
ฟ้าล่วงฟ้าล่วง ฟ้าล่วงเหี้ย
เฮ้ยพี่ธนาเข้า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 
สายเหี้ยอะไรเนี่ย
ลูกนั่งลูกนั่งธนาลูกนั่งธนา
ใบ ธนาแล้วใบธนาแล้ว พี่ติ๊กมาดึงหน่อยพี่
เดี๋ยวกูเอาไปกินก่อน ไปกินตายไปกินตาย
สวยพี่สวยสวย
ดักหน้าบ้านละ
พอพอพอ แม่งเข้าผมอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย เขาออกไปได้แน่เลยวะ
ส่วนกลางส่วนกลางครับ
fade สไปร์ fade สไปร์
จี้แดงหน่อย
โอ้ยยัดแม่ตายไปสี่เฮีย
กูล็อกหน้าบ้าน
กูก็ลำอยู่แถวนั้น
จะลงพี่ติ๊กจะเล่นเอมี่ไหมหุ่นอ่ะเห็นพี่ๆบอกเมื่อวาน
เล่น
ผมอยากเห็นว่า
ไม่มีรูนว่ะ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งเล่นตอนนี้เลย
สงสารเขา
เมื่อกี้หารูน
เฮ้ย เชี่ยค้าง
เฮ้ยชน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 
หมดเป็น 100กว่าเอ็ม
ผม fade ไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะค้าง
โอ้ยเฮียเกือบตาย
ชิบหายละค้างเฉย
ลูกนั่งโบเอลนะ
fade สไปร์ fade สไปร์
เออได้ละ
สไปร์ยิงไปเลยยิงไปเรื่อยๆเลย
โอเคครับสวยครับ
ใบเสกใบเสกใบเสกยืดไล่เสกแล้วยืดไล่เสกแล้ว5
ผลกลาง คุณใหญ่
วิบอลเกิด แคลนอยู่แคลนอยู่แคลนอยู่
หักดาบวิ
2 วินะพี่ติ๊กหยิบเหลืองมาพี่
หยิบฟ้าไปแล้วหยิบฟ้า
เอาชิบหายพี่เอาฟ้ามาเอาฟ้ามาเดี๋ยวผมเข้าเอาเหลือง มาเลยมาเลยมาเลยเข้าโซนเลยพี่
กำลังจะเข้าบิกินนะ
เข้าแดงได้เลยเข้าแดงได้เลยนะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย ธนาเข้าพี่ธนาเข้าธนาเข้า
โดนลูกนั่ง
ดึงดึงดึงพี่ติ๊กดึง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 
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
บิกินตายแล้วบิกินตาย
มันหมุนอยู่มันหมุนอยู่ VS ไปแล้ว VS ไปแล้ว
โอเคโอเคส่งบอลบัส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 ส่งบัสบัส กล่องพี่ติ๊ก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 
ครับ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันมาโดนล่วงเมื่อกี้
ดึงให้พี่ดึงให้ดึงให้ดึงให้
เอาอะไรเอาอะไร
รับอยู่หน้าบ้าน
อุ้ยเฮียกูตาย
เข้าได้เลย
รันบัฟอยู่พี่ เฟดพี่ติ๊ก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 อยู่
วี วีธนาไว้อยู่
โอ้โหเยี่ยมบิกินแม่งยิงกูก่อนว่ะ
กล่องแล้วกล่องแล้วกล่องแล้ว
ได้เหลืองได้เหลืองเอาเฮียแม่สามบอลเลยเฮียเขานี้เอา
โอเคดีมาก
กำลังไปรันบัฟนะ
หักดาบไปกินนะ ไปกินหักดาบไปกิน
เอาเฟดพี่เจเฟดพี่เจ
แดงที่แดงหน่อยแดงเขาขึ้น
เคลียร์รันให้อยู่เคลียร์รันให้อยู่เคลียร์รันให้อยู่ รันบัฟ
ลุกนั่งโบเอล
ฆ่าโบเอลฆ่าโบเอลให้หน่อยฆ่าโบเอลให้หน่อย เนี่ยใบโบเอลแล้วอ่ะ
หักดาบไปกิน หักดาบไปกินแล้วนะหักดาบไปกินแล้ว
อ้าว ชิบหายละ
ลงเล็กพระ
สไปซ์สไปซ์ฝนไปเรื่อยสไปซ์ อ้าวชิบหายสไปซ์ตาย
ล่วงล่วง
พี่ติ๊กกล่องแล้ว
จะส่งบอล
พี่ติ๊กกล่องแล้ว
โอเคโอเค
ผลกลางครับ
เฮียกูเกือบตายธนาเข้าพี่ธนาเข้า
เน้นเน้นเน้น
โอโซ
อ่ะเข้าให้เข้าให้
แดงแดงแดงวิ่งแดง
ใบเสกใบเสกพี่อย่าดึงผม
มา
ชิบหายแล้ว อี
เหี้ย
เหี้ยตาย พี่ดึงผมไม่โดนตีนอะ
เออ
เสกมันปวดแล้วนะพี่
เห็นธนาเข้า
เดี๋ยวกูเอาล่วงหมดเลยตรงเนี้ย
เอา
อุ้ยจะ
ผลกลางครับ
ทั้งดง
ล่วงว่ะ
อุ้ยเป็นไงล่ะ
อ่ะ เหลือแดงอีกลูกเดียว
กำลังแบวฟ้ากำลังแบวฟ้า
ที่แดงอยู่ที่แดงอยู่
กอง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 หน่อยกองหน่อยกองหน่อย
ไม่ไหว
กล่องแล้ว
ไม่ได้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 เก็บเอวก่อน
อยู่ที่แดงอยู่ที่แดง
แดงมีกล่อง แดงมีกล่องแดงมีกล่อง
กลาง
เฟสสไปเฟสสไป
แดงตกแดงตก
แดง แดงมันตกแล้วนี่ตกแล้วตกแล้ว เขียวเขียวเขียวจี้เขียวอยู่
ดึงพี่ติ๊กดึงพี่ติ๊กดึงพี่ติ๊ก run ปั๊มให้ run ปั๊มให้แป๊บนึงนึง
อยู่โดนฝน
run แล้ว run แล้ว run แล้ว
เขียวฝนเขียว
run แล้ว
เขียวล่วงเขียวล่วงเขียวล่วง
พี่ ติ๊กส่งมาเลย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  ไอ้
กินออก
เฮ้ยส่ง
เหี้ย
มาจากหน้าบ้านพอดี
ไม่ได้วะ
โดนยืดโดนยืด
โอ้ยตายตายแม่งแยกร่างกู
ส่งให้แล้วส่ง
กล่องแล้วครับพี่ติ๊ก
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับ
โดนยืดว่า
โทษทีผมเจ็บ
อ้าว
อื้อหือ
สไปฝนสไปฝน เฟดให้เฟดให้ฝนเลยฝนเลยฝนเลย
หักดาบกิน
มี
ส่ง
ฝนเลย
ร่วงแล้วมีร่วงแล้ว
บอลส่งบอลส่งบอล ส่งบอลส่งบอล
ใบพระฆ่าพระด้วยสไปฆ่าพระด้วยฆ่าพระด้วย แค่นั้นให้อยู่แค่นั้นให้อยู่สไปสวยสวยสวยไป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 สไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ชิบหายแล้ววิสาดเข้า
แตก ฝนฝนฝน
ทำไมกดแม่งรีซอสไม่ติดเลยวะ
เฟดให้อยู่เฟดให้อยู่เฟดให้อยู่พี่ติ๊กดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยรันบัฟให้สวยไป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 
โอเคสวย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  ฝนฝน ฝน
กูเห็นพี่ติ๊กมุด
ไอ้เหี้ยบิดพื้นอีกแล้ววิดพื้นอีกแล้ว
ยืดวิดพื้นแล้วกูจะหาว
ธนาเข้าพี่
เอ้ยจะส่งบอลจะส่งบอล
ไม่ให้ส่งไม่ให้ส่ง
จะไปไม่ได้
ผมดึงพี่มาธนามันเข้าพี่อยู่อะ
ดื้อ
กล่องแล้วกล่องแล้วกล่องแล้ว
กูดื้อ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 
แล้วแต่พี่เหอะ
ฝนกลางครับกลาง
ไอ้เหี้ยมันส่งได้ว่ะ
กลาง
บอลเหลืองบอลเหลืองบอลเหลืองสไปสไปบอลเหลืองสไปบอลเหลืองบอลเหลืองบอลเหลืองสไปบอลเหลือง
ไอ้มีกล่องมีกล่อง
จี้แดงอยู่
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จี้แดงอยู่
เฮ้ยพี่บอลเลือดนะ
แดงมีกล่องแดงมีกล่องแดงมีกล่อง
อ้าว
แดงแดงกล่องหมด
พี่ติ๊กมาดึงบอยหน่อยได้ไหมพี่
แต่แป๊บนึง ไอ้ที่กูจะตายปะเนี่ยกูจะตายปะเนี่ยเหี้ยตาย
อยู่ขวานะเนี่ย
นี่ไง
พี่ให้หน่อย
ไอ้เหี้ยผมตายเลยพี่
อืมอืม
<laughs> ไอ้เหี้ยไอเมย์มันต้องด่าผมแน่ๆเลยว่ะ
กลางครับฝนกลาง
เอาอะไรปล่อย แต้มเหลืออีกกระปิดเดียว
ลบต้นไม้ลบต้นไม้กลางฝนกลาง
เดี๋ยวไอ้เนมกระโดดฆ่าก็ชนะแล้วเนี่ยี่
ใครก็ได้ฆ่าโบเอลให้หน่อยพ เจ
อืม
อุ้ยเหี้ยกูตายเท่าไหร่แล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี้ยกูไม่ได้ดูเลย
สี่
ตายห้าไอเว
โดดครั้งหนึ่ง หาแองดาวไม่เจอเหี้ยเอาไปวางไม่ได้วะ
ทำไมมันเฟดไม่ค่อยติดวะตัวเนี้ย หรือว่ามันอยู่ไกลเกินไปวะหรือยังไง
อยู่ไกลถ้าเกิดธานาจังหวะเฟดอะถ้าเกิดเขากระโดดอะเฟดก็ไม่ติดกล่องก็ไม่ติด
เออ
เออ
กูเปลี่ยนแล้วกูไปเฟดปืนดีกว่ามั้ง
ใช่ถ้าเสร็จเฟสหนึ่งเฟสสามไง เวลาเนมเล่นเนมไม่ได้เล่น1-2อ่ะเนมเล่น2-3เลย
เอองั้น
2-3-4-1เลย
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมเฟดปืนดีกว่าเฟดปืนดีกว่าแล้วเดี๋ยว
ยาก
ไอ้นี่ดีกว่า บาส โซให้ผมแล้วเดี๋ยวกล่องให้นี่ดีกว่า กล่องให้ธานาดีกว่า พี่ติ๊กให้เขาวิดพื้นไปไม่เป็นไร
โซ โซนินจาเหรอ
เออ
ได้
ไม่ให้พี่ติ๊กวิดพื้นเนี่ยก่อนบอลเกิดไม่เป็นไรหรอก
5 วิครับ
โซนินจาไปละ เดี๋ยวว่าจะปิดโบเอลก่อนนะ
มาเลยเฟสสไปร์ละ
เฮ้ยโอ้ยกดผิดเอ้ยไปแจกปืน
โบเอลโดนลูกนั่งโบเอลโดนลูกนั่ง
เฮ้ยกูใบ้ใครไม่รู้อ่ะ
สวยสวยสวยฝนแล้ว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 
แล้วหักดาบวีไปแล้วหักดาบวีไปแล้ว
เดี๋ยวเอาเสกก่อน
เคลียร์แลนให้อยู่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 
ธนาตายธนาตาย
เสกเขาไปหามึงแล้วเจ
เฟสสไปร์เฟสสไปร์เฟสสไปร์เฟสปืน
ด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังด้านหลัง
ลบต้นไม้ลบต้นไม้
เฟสปืนเฟสปืน
ล็อกพื้นแล้วเสกตาย
สวยเลยสวยจังหวะนี้สวยเลย
ด้านหลังมีด้านหลังมีหุ่นแดงนะด้านหลังมีหุ่นแดง
ใบอยู่ใบอยู่อาชีพพี่อะไรไม่รู้เนี่ย
โดนเหรอ บิ๊กกินมาหลังนะ
ฝนกลางฝนกลาง
เก็บเหลืองอยู่
โอเคโอเคโอเคไปเอาเขียว
บอยกล่องไปแล้วนะบอยกล่องไปแล้วบอยกล่องไปแล้ว
โอเคสวยสวยสวยได้เหลืองเขียวได้เหลืองเขียวมาเลยพี่ติ๊ก ฝั่งนู้นจะเป็นบอลพายุนะ
เฮ้ยแตก
โบเอลเข้าพี่โบเอลเข้า
VS ไปละ VS ไปละ VS ไปละ
โอเคโอเค
กำลังจี้แดงกำลังจี้แดง
ปลดเฟิร์สคุงปลดเฟิร์สคุง
เฟดพี่ติ๊กเฟดพี่ติ๊ก
ลบพื้นแล้วที่เสกอยู่
5 วิบอลเกิด5 วิบอลเกิด แอบไล่เฮีย
เอ้ยค้าง
โอเคโอเคกำลังส่ง
ลูกนั่งเฟิร์สคุมลูกนั่งเฟิร์ส
เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโทษโทษโทษพี่
โทษโทษโทษ
แดง
กดผิดกดผิดกดผิดโทษโทษโทษพี่ ใบเสกใบเสกใบเสก เคลียร์บล็อกเสกเคลียร์บล็อกเสก
นี่ยังส่งไม่ได้ว่ะ
ส่งได้ปะ
กลางไปอยู่รับกลางไปอยู่
กลางครับ
เฟสสไปซ์ไอ้เฮียไม่ทันพี่ติ๊กส่งเลย
ส่งได้ละส่งได้ละ ส่งได้ละส่งได้ละ
ไอ้เฮียโทษทีว่ะพี่ไอ้เฮียมือลั่น รัน buff ให้รัน buff ให้รัน buff ให้สองสองสอง
โอเค
3 วิบอลเกิดบน
เข้านะพี่ ดึงได้ไหม
ไหวไหมไหวไหมล่ะไหวไหมล่ะ
สบายสบายสบายพี่แม่งแลนแล้วพี่ที่ผาย
เขาเข้าลึกเขาเข้าลึกอยู่ลึกเขาอยู่ลึก
เดี๋ยวดึงไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฟสสไปซ์เฟสสไปซ์
ลบแลนลบ
ได้
ลบแลนหลังข้างในสไปซ์
เออจะตายจะตาย
กล่องแล้วกล่อง
เดี๋ยว
กองพี่
แล้วกล่องแล้ว
ลบให้ลบให้ลบให้ ลบแล้วลบแล้ว
ส่งแล้วส่งแล้ว
ใบเสกใบเสก เคลียร์บล็อกเสก
กลางฝนกลาง
ไอสัตว์มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยเสกฮะไอเสกอะไรของมึงเนี่ย แม่งแลนที่ผายแล้วพี่ ใครก็ได้มาช่วยกูที
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
กองไอ้กองบัสไอ้เหี้ยตาย
เอาฝนแล้วฝนแล้ว
ไม่ทัน ช้าไป
ไปตัดเลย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  โดนบ่อแล้วไอ้เหี้ยโดนบ่อแล้ว
กำลังเข้าแดง
ไปเข้าเลยไปเข้าเลยโถมโถมโถมให้หมดเลยโถมให้หมดเลยพี่
ฝนกลางครับ
อุ้ย
ติ๊กตก
ลบต้นไม้แล้ว
เหี้ยตาย
เยี่ยบีกินเข้าอ่ะ
พี่เมาเหลืองเลยพี่ผมเฝ้าเหลืองให้พี่
ไม่ทันว่ะ
เออเออก็กำลังไป
ไปตัดให้หมดเลยไปตัดให้หมดเลยบาสบาสคอไปตัดเลยเดี๋ยวผมอยู่กับพี่ติ๊กเอง
ฝนกลางฝนกลางฝนกลาง
บัสอยู่ตรงกลางบัสอยู่ตรงกลางกำลังขัดตรงกลางอยู่
ชิบหายแล้วพี่
อ้าวฟ้าหล่น
ลูกนั่งเจเนฟ้าหล่นแล้ว
พี่ไปเลยพี่ไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงผมพี่
กำลังไป กำลังไปป่วนฟ้าป่วนฟ้า
อะไรเนี่ย ใครก็ได้มาช่วยที ข้ามโมเอลไว้ก่อนโอ้โหยัดแม่ช็อตนี้ปริศนาฟ้าแลบ
ฟ้าล่วงฟ้าล่วง
เออนั่นแหละไปป่วนมันป่วนมันโอ้โห
ฝนฟ้าอยู่ เขามาฟ้าสาม
พี่ติ๊กส่งบอลเลยพี่
มาฟ้าสี่ฟ้าสี่ตัว
ส่งอยู่ส่งอยู่
ลูกนั่งธานาลูกนั่งธานา
เฟดให้เฟดให้เฟดให้ได้บอลยังพี่
ได้แล้วส่งมาแล้ว
ปลดโซ
ยืนไล่เสกยืนไล่เสกยืนไล่เสกเคลียร์บล็อกเสกอยู่เคลียร์บล็อกเสกอยู่เคลียร์เสกข้างหลังให้หน่อย
ปลดโซแล้ว
โอ้โหสัตว์
หุ่นแดงนะตีได้เลย
เหี้ยเกิน
หักดาบวิหักดาบวิหักดาบวิไปแล้ว
ธนาเข้านะ
เฟดพี่ติ๊กเฟดพี่ติ๊กธนาเข้าไม่เป็นไรพี่
โอเคโอเคกำลังส่งบอล
พี่มันมากับเสกพี่ชิบหายแล้วดึงผม
ลูกนั่งธานาลูกนั่งธานาไม่ทันละ
ดึงไม่ทันว่ะ
ธานาโหดไปธานามันเฟดไป
อึ๊บ โอ้ยเฮ้ย เคลันอยู่เคลันอยู่พี่พี่ต้องไม่ตายพี่กับผมไม่ตายหรอกพี่เราแม่งสุดยอดมืออาชีพ
หมดแล้วหมดแล้ว
ฟ้าหล่นนะ
เห็นไหมมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกพี่ ไอ้เหี้ยเกือบตายเอาแล้ววิดพื้นอีกแล้ววิดพื้นอีกแล้ว
เดี๋ยวส่งบอลแล้วนะ
กล่องแล้ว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 
พี่แม่งเข้าผมอีกแล้วว่ะ
โอเคโอเค
ใครก็ได้ดึง
ลูกนั่งโมเอล
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวขอส่งบอลก่อน
กูที ไม่ต้องแล้วพี่ทางเงี้ยตายห่า
ฝนกลางครับ
ขัดกลางให้อยู่ขัดกลางให้อยู่
พี่
นี่เรียบร้อยแล้ว
หลับไปแล้วหลับไปแล้ว
เฮียแม่งเข้าผมคนเดียวเลยว่ะ
เอาไปกินตายไปกินตาย
ตรงกลางมีหุ่นแดงครับตรงกลางมีหุ่นแดงใครเข้า
พี่ติ๊กพี่ ถอยไปอย่าดึงผม
ไม่เป็นไร
เฟดแล้วเฟดแล้วพี่เฟดแล้วเฟดแล้วเฟดแล้ว
ผลกลางครับผล
VS แล้ว
อ่ะไปกิน
กลาง
VS VS แล้ว VS แล้ว
ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งมาเข้าผมอย่างเดียวเลยว่ะ ไอ้พวกเหี้ย
เดี๋ยวกูเอากินก่อนเลยไปไอ้เหี้ยแม่งถึงก่อน
ตั้งทารู้ไหม โอ้ยทานาไม่เดินว่ะตัวนึง
ไอ้พวกเหี้ย
ไปส่งบอลละ
เออพี่ไปเถอะพี่ไปเลย
มาเลยพี่กลางว่าง
พี่ไปเลย
กล่องไปแล้ว
ก็รอดได้พี่ผมโหดมาก
ไปแล้ว
ใครเนี่ยใครเนี่ยช่วยที
เฟดตายอ่ะ กำลังเข้าบอล
ทำไมกูอยู่คนเดียววะ
ฟ้าตาย
นี่ก่อนมานี่
เพื่อนกูไปไหนหมดอ่ะ
มานี่ก่อน ก็บอก
ไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูไม่เอาก็ได้วะไอ้สัตว์ โอ้แม่งไล่ฆ่าแต่กูไอ้พวกเหี้ยนี่แม่ง
โอ้ย เจแม่งโหดสัตว์อ่ะ